อ่าสสวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้ผมก็มาขับ ไรเดอร์แม็กซิมนะครับ โอ้บอกคำเดียวเลยว่า ผมมาตั้งแต่หกโมงเช้าครับตอนนี้ก็แปดโมงห้านาทีแล้ว ผมเพิ่งได้ออเดอร์เดียวครับเนี่ย โอ้โห ไรเดอร์แม็กซิมขอนแก่นนี่เอาเรื่องเหมือนกันครับวันอาทิตย์วันหยุดครับ โอ้โห จะมีลูกค้าไหมเนี่ย ผมจะได้ออเดอร์สักสิบออเดอร์ไหมครับเนี่ยโอ้โหเพิ่งได้ออเดอร์เดียวเอาเรื่อง โอ้โหทุกคนครับในที่สุดผมก็ไข่แตกครับผมโอ้โหตอนนี้ผมมาส่งที่ลูกค้าที่บ้านกวางแล้วก็ ผมก็มาแวะที่บขสสามครับ คนเยอะครับแต่ยังไม่มีออเดอร์ครับผม ฟังเพลงเรื่อยๆครับ มี มีนักร้องสดร้องให้ฟังเพลงด้วยครับ ศิลปินเดี่ยวครับโอ้โห ผมบอกเลยครับบรรยากาศบขสสาม นี่ครับ แวะมา ดูก่อนนะครับว่ามีลูกค้ากดออเดอร์เราหรือเปล่าครับ แต่ก็ฟังเพลงดนดนตรีสดไปครับเรื่อยๆครับ โอ้โหเอาเรื่องเหมือนกันครับวันนี้ โอ้โหทุกคนครับผมได้ออเดอร์ออเดอร์อย่างโหดเลยครับพี่น้อง โอ้โหออเดอร์สองร้อยสิบ สองร้อยสิบห้าบาทครับ สามสิบสามโลครับ โอ้โห เอาเรื่องเลยครับพี่น้อง โอ้โหครับออเดอร์ผมโคตรโหดเลยครับ อือหือ นี่นะครับผมรอนะครับ ผมรอลูกค้า เอา ของมาส่งผมนะครับแล้วผมก็ไปขับไปส่งครับ สามสิบสามโลครับโอ้โห อันนี้ผมก็ปิดจ็อบไปแล้วครับพี่น้อง มาส่งดอกสว่านครับบ้านก่อสร้างนะครับ บ้านก่อสร้างนี่นะครับโอ้โหบ้านแหกครับมาสามสิบสามโลครับ โหเอาเรื่องเหมือนกันนะครับ คราวนี้ก็จะกลับบ้านแล้วนะตอนนี้ก็ สิบเอ็ดโมงเก้านาทีกว่าจะถึงบ้านตัวเองก็สิบเอ็ดโมงครึ่งครับ เดี๋ยวผมก็จะไปสรุปยอดวันนี้ก็ได้สามออเดอร์ครับเดี๋ยวผมไปสรุปยอดให้ดูครับ อยู่ที่บ้านแล้วกันนะครับก็ผมขอตัวกลับบ้านกันนะครับ นี่ครับปลาวาฬผมแบบ ไอ้แก่ครับ นี่ครับ ปี สองพันสิบเก้า ครับ ไปไหนไปด้วยกันครับ ออกทริปก็ไปด้วยกันนะครับ ก็พอดีผมเพิ่งนอนตื่นนะครับทุกคนผมก็มาสรุปยอด ตอนนี้ก็ สิบแปด ยี่สิบเอ็ด แล้ว ก็ผมจะมาสรุปยอดตั้งตอนเช้านะว่าผมไป วิ่ง วิ่งอ่าไรเดอร์แม็กซิมมา ตั้งแต่หกโมงถึงสิบเอ็ดโมงนะครับผมได้มาสามออเดอร์ ก็ออเดอร์แรกผมก็ประมาณออเดอร์แรกผมสามสิบบาทออเดอร์สองนี่ผมเป็นหกสิบ ออเดอร์สุดท้ายเนี่ยคือ โหส่งไกลเหมือนกันนะบ้านบ้านแหกนะครับสามสิบสามโล สองร้อย สิบห้าบาท อ่าส่งอ่าดอกสว่านตัวเดียวนะครับอ่า ก็ไปกลับนี่หกสิบโลครับเพราะว่าผมตีรถเปล่ามานะครับ เพราะบ้านแหกไม่มีอะไร อันนี้เฉย คืออยากบอกว่าช่วงนี้เป็น อ่าช่วงนี้แบบเด็กนักเรียนปิดเทอมกับเด็กนักศึกษาเขาแบบ ไอ้นี่กันนะครับช่วงแบบ ปิดกันนะครับแล้วก็อะไรออเดอร์ก็เลยน้อยนะครับนะทุกทีก็จะได้เยอะอยู่ครับแต่ก็ต้องทำใจหน่อยนะครับว่าคนที่แบบวิ่งไรเดอร์เนี่ย วิ่งไรเดอร์อย่างเดียวเนี่ยก็จะ ต้องแบบมีวันวันหนึ่งก็สิบออเดอร์ขึ้นไปก็ ก็โอเคแล้วแต่ว่าส่วนส่วนส่วนผมเนี่ยผมมีงานประจำอยู่แล้วไง คือทุ่มหนึ่งเนี่ยผมต้องไปทำงานผมก็จะกลับมาประมาณสักเที่ยงคืนตีหนึ่งเนี่ย ผมก็กลับมานอนนะมันหกโมงกว่าๆเจ็ดโมงผมก็ออกไปวิ่งครับ เป็นงานอดิเรกของผมนะครับ ก็ ผมก็รวมยอดแล้วก็ผม ผมได้อยู่ประมาณสามร้อย ห้าบาทก็เมื่อเช้าผมเติมน้ำมันไปหกสิบ หกสิบบาทก็ วิ่งได้ก็กำไรอยู่สองร้อยกว่าบาท ก็โอเคครับ ก็ดีหน่อยนะครับนะแต่ คือผมไม่ค่อยมีภาระอะไรมากมายครับคือบ้าน รถผมมีครบทุกอย่างแหละคือ เรื่องนี้ผมไม่ค่อยได้ซีเรียสสักเท่าไหร่แต่ถ้าใครยังแบบ มีค่าเช่าบ้าน ค่าผ่อนรถอะไรนี้ก็ต้องแบบ active กันเยอะเลยนะครับถ้าเป็นแบบ ขับแต่ไรเดอร์อย่างเดียวนะครับ ขอนแก่นในแบบ ส่วนแบบว่าอ่าส่วน ของต่างจังหวัดอะไรเงี้ยคือค่าคอมมิชชั่นมันจะน้อยกว่าแถว กรุงเทพนะครับนะ มันก็ต้องทำใจหน่อยนะมันแบบ เราก็ต้องสู้นะนะ คือการขับไรเดอร์มันก็ต้องแบบ ถ้าใครชอบนี่ก็ ได้นะครับนะใครสนใจขับแม็กซิมขอนแก่นหรือว่าแม็กซิมจังหวัดอื่นๆเนี่ย เขาจะเป็นแบบว่ารับส่ง ลูกค้าส่งแบบ คนอย่างเดียวก็เป็นแบบแกร็บไบค์ไปนะครับนะ กับส่งพัสดุ อ่าขนของอย่างเช่นผมส่ง ดอกสว่านอย่างเงี้ยดอกเดียวครับสามสิบสามโล <laughs> เอาเรื่องเหมือนกันนะครับนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ กดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับนะโอเคครับไว้เจอกันใหม่จาก คลิปดีๆนะครับนะ อันนี้ผมก็เพิ่งแบบ หัดทำคลิปลงคลิปนะครับนะ ใจแชร์กันหน่อยนะครับผม